ฟองลาวามาแล้วฟองลาวา
โอ้ดูดิไฟ
ดีไซน์อุ้มอะไรอะคะโอ้ ใหญ่มากมันคืออะไรคะดีไซน์
ลูกฟองค่ะ
มาช่วยกันค่ะโอ้
ดีไซน์คิดทีวี
ว้าวมาแล้ว
เยอะ
มาแล้ว
ว้าวว้าว
ยังมันมีฟองอยู่
เยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชมเต็มตัวน้องดีไซน์
หอมไหมคะหอมไหมคะ
หอมมาก
โอ้
ดูดิ
ใส่ไหมคะใส่ไหมคะ
เต็มตัว
อ่ะพี่น้ำมนต์มาถือกระมังไว้ พี่น้ำมนต์ถือกระมังไว้นะเนี่ยถือตรงหิ้วตรงหูมันอยู่นะกุ้งเออถือไว้นะ
ว้า ว
นะกุ้งจะมาใส่นะ
โคตรเยอะ พี่มามาดูนี่โอ้โห
ต่อไปเราจะเอาสีส้มมา อันนี้สีชมพูนะ คนละกลิ่นนะ
อันนี้กินสตรอเบอรี่ ใช่ไหมนะอันนี้กินสตรอเบอรี่
ยังยังยังไม่เทยังไม่เท โอ้ ได้สีส้มมาแล้ว อย่าเพิ่งเทนะไม่ต้องเทเราจะให้มันเป็นฟองให้เยอะที่สุด
ดู มันเป็นแบบเนี้ย
เนี่ยโซมาละ
โอ้โหว้าว
โอ้ วันนี้ดีไซน์จะเล่นปาร์ตี้โฟมใช่ไหมคะ
ว้าว ใช่
ว้าวดูโฟมสีอะไร โดนตาได้ไม่แสบตานะคะแสบตาไหม
ไม่รู้
ไม่แสบไม่แสบตานะ
ไม่แสบ ไม่แสบตา โอ้ยโดนหน้า ว้าว หน้าสีกลายเป็นสีม่วงเลยอะ
กลายเป็นสีอะไรแล้วพี่น้ำเหนือ
ม่วง
ม่วง
ม่วงม่วง
ว้า
ว้า
ว
ว เยอะโคตรเดี๋ยวจะให้เต็มสระร้อนเลยอ่ะ
โอ้
ว้าว
ฟองลาวามาแล้วฟองลาวา
โอ้ยดูดิไฟ ไม่แสบตา
ใช่ไม่แสบตานะโอ้โห ยังไม่หมดนะดูดิออกมาเรื่อยๆเลย โอ้โหปัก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 แล้ว
ดู
จ้าโอ้โหดีไซน์เยอะ
เอาสระผมได้ไหม
ได้ เล่นไปเรื่อยๆยังไม่ต้องโดนผมเหรอโดนผมเลยเหรอ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งโดนอย่าพึ่งโดนเล่นไปก่อน
หอมมาก
หอมหอมกลิ่นของส้มกับสตรอเบอรี่
หอมไหมพี่น้ำมนต์หอมไหม โอเค
หนึ่งสองสาม
เทเลย โอ้โห
ว้าวทุกคน โอ้เป็นสีส้มอ่ะ น้ำกลายเป็นแบบนี้เลยอ่ะ เออ ก็สวยอ่ะมองไปอยู่ฝั่งนู้น
เอาอีกไหม
เอาอีก เอาอีก
ยังไม่หนาวเนาะ
ความความมันน้อยอ่ะ
น้ำเหนือหนาวหรือยัง
ความมันก็น้อยอ่ะ มันก็ยังไม่หนาวเยอะมากว้าว
สีเหลืองสีเหลือง
ไหนดูดิมีลูกโป่งด้วยเหรอ
yes ใช่
ใช่นี่วันนี้
โอ้ว้าวน้ำเหนือทำอะไรอะ
วันนี้เราจะมาปาร์ตี้โฟมกันนะคะนี่ เอาโฟม
ดูดูดู
ฟองหายไปไหนหมดแล้วอะมันต้องแบบฉีดน้ำให้มันฉีดฉีดอะ
อยู่โน่น อยู่โน่น
นะไม่ใช่ไม่ใช่ตรงนี้ไม่เห็นมีฟองอะฟองหายไปไหนหมดต้องทำอย่างนี้ มันถึงจะเกิดฟอง
ว้าวเจอกัน เฮ้ยแม่พูดออกแล้ว
น้ำใส่น้ำใส่
กินออกแล้วจะเอาสีมาใส่ก้อนแล้วแล้วก็เทไปเลย
ลบ
ใช่
มารอบนี้สีเหลือง
โอ้โหสีเหลืองเยอะมาก สีเหลือง
น้ำเยอะนะฟองหายหมดแล้วอ่ะ สระเราใหญ่ใช่ไหม
ใช่
โอ้ มาแล้ว
เฮ้ยบอลบอลใหญ่ ว้าว นอนได้อย่างสบาย
นี่นะนี่ตรงนี้รางนี้ ราง
อยากเล่นด้วยอ่ะเข้าด้วย
ได้เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เออ
ฟองมันนี่ออกหมดแล้วเนี่ย
ล้นมันล้นแล้วค่ะฟองมันล้นออกแล้วอ่ะน้ำมันล้นแล้ว
ต้องเท
เอาพอแล้วเนาะน้ำพอแล้วน้ำพอแล้ว ใส่ลูกโป่งน้ำก่อน
เอาแต่ฟอง
อืม
เอาแต่ฟอง
ไอ้ที่นี่หายไปไหนละ
อยู่นั่นแหละนั่นน่ะเท้าน่ะ
ลูกโป่งยักษ์อ่ะ
ฟองหายไปหมดเลยเพราะว่าน้ำมันล้นแล้ว
เอาแต่ฟองลูกโป่งยักษ์ ใช่ลูกโป่งยักษ์ไง
อันนั้นเหนือ
น้ำเข้าหู เฮ้ยลูกโป่งยักษ์อ่ะลูกโป่งยักษ์
นี่ดูมีลูกโป่งด้วย
ลูกโป่งยักษ์ เฮ้ยอุ้มกันดูสิ
ไหนอุ้มมันขึ้นมาสิอุ้มขึ้นมาเร็ว โอ้ยน้ำล้นโอ้ยน้ำล้นสระแล้ว
พอแล้ว
ดู ดู ดู
อืม ลุกนานเหลือเกินงานนี้
มาบีบเล่น
อย่าไปบีบเล่นดิปล่อยมัน ลอยอยู่ในนั้นแหละอย่าเพิ่งบีบมันแตกอย่าเพิ่งบีบมันแตกนะอย่าบีบมันแตกครับ
นี่
อุ้มมาเล่นก่อน
โอ้ย โอ้ย อาจารย์ช่วยด้วย
โอ้ย
เย็นดี โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวแตก
ดีอ่ะ ทำไมตรงนี้มี
ดีไซน์อุ้มอะไรอะคะโอ้ ใหญ่มากมันคืออะไรคะดีไซน์
ลูกโป่งค่ะ
มาช่วยกันค่ะโอ้
อุ้ย
ลูกใหญ่มาก
ใส่อุ้มคนเดียว
เหรอดีไซน์อุ้มคนเดียวไหวเหรอ เอาอุ๊บ
ดูดู
เฮ้ยไม่ไหว
ช่วยกันทำ
อ่ะพี่น้ำมนต์อ่ะพี่น้ำมนต์ไหมพี่น้ำมนต์ช่วย
เฮ้ยอะไร
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไหลไหล
เอาเลือด
เอามันลื่นเหรอคะ โอ้พี่น้ำมนต์ยกได้ด้วยเอ้ยไหลไปแล้ว
มันชอบลื่น
มันชอบลื่น
ตัวเราก็ลื่นเอามาเดี๋ยวด้วยว้า
โอ้ เหมือนน้ำขุ่นเลยเนาะ
โอ้ ช่วยด้วยใครจะได้ช่วยดิตัวหายไปเลย
เออตัวหาย
เฮ้ยตัวช่วยตัวช่วยช่วยด้วย
ตัวหายไปเลย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยดิเฮ้ยทำไมน้ำมันขยับอ่ะ
เหรอทำไมน้ำเป็นสีส้มมา
ทำไมน้ำมันขยับอ่ะ
อาบน้ำส้มกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่ใช่ อาบน้ำขี้โคลน
อาบน้ำขี้โคลน
อาบน้ำขี้โคลนขี้โคลน
สปาเขาเป็นเขาเป็นสบู่สปานะเนี่ย
โอ้ จะจะเป็น
มันไหม สนุกไหม
แล้วจะเป็นยังไง
วันนี้รอบแรกใช่ไหม
ว้าว แต่ในมือใช่ อันนี้แบบ ไปไป
ไม่อย่าบีบใส่แม่นะ
ว้าว
เออ บีบออกก็ไม่มีลูกโป่งเล่นแล้วนะ
มีเยอะ เยอะ โอ้ยที่น้ำเหลือ
อย่าฉีดใส่หน้ากันนะคะ
ได้
ฉีดใส่ตัวลูกไม่ฉีดใส่หน้าลูก
น้ำล้นเลยอ่ะ
ก็จะเคย
พอแล้ว
โอ้
พอแล้วลูก
โอ้โหพี่น้ำมนต์น้ำล้นออกมาหมดเลย
ไหนดู เฮ้ยหยุดก่อนก่อนได้ จะเป็นจึงได้ นี่ก่อน
เอ้ย
ไปเลย
<laughs> โอ้ ทีหลังพี่น้ำมนต์เลยเหรอ <laughs>
ถึงแล้ว เราไม่เป็นแต่ว่ายน้ำได้
น้ำมันเป็นสีส้มเลยอ่ะ ดูดิ
สวยไหม
เราใส่สีอะไรลงไปมั่งชมพูใช่ไหมชมพูส้มแล้วก็เหลือง
อ้วอ้ว
ผสมกันเป็นสีส้ม อย่างกับน้ำโคลนเลย
เอ้ย
<laughs> อย่างกับน้ำแบบน้ำโคลนน้ำไม่ใสเลยอ่ะ
เฮ้ยเจอได้ได้อะไรมันหนัก
มันยาวเหรอ
ใช่ ยาว
โอ้โห ดีไซน์เป็นท่าอะไรคะ
ไม่เอาลูกโป่งลูกโป่งมาใส่เลย
อย่าไปบีบมันสิ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องดีไซน์ด้วยนะคะ